ครับเกมเริ่มครับทางยูไนเต็ดเคลียร์ก่อนครับจากซ้ายไปขวาเลยครับ ขึ้นมาบรูโน่ ไหลต่อมาอันโทนี่ได้หักแล้วนี่ยิงโอ้โหเรียบร้อยครับว่า1-0ครับไปแต่ขึ้นนำเลยครับอองโทนี่มาเซียล
<laughs> แล้วแอนโทนีลูกนี้ ไหลมาให้แบบถวายพานเลยนะครับ
ประตูเรียกความมั่นใจได้ครับมาเซียลด้วยครั้งครับ
คิวมันนี่หลุดตำแหน่งครับตัดสินใจออกมาเพื่อจะตัดบอลจากบรูโน่แล้วไม่ถึงนะครับ แล้วบรูโน่แทงมาให้ แอนโทนี
ครับลุยไปครั้งบรูโน่หล่อแล้วแทงทะลุขึ้นมากานาโชหลุดเลยครับกานาโชได้เดียวกานาโชตึงจังหวะแล้วยิงลูกนี้เอาเรียบร้อยครับคราวนี้ว่า 2-0 ครับ โอ้โห
<laughs> ลงมาเป็นตัวสำรองครับแล้วยิงได้ครับกานาโชเป็นการ ดันกันขึ้นไปหมดแล้วนะครับฝั่งวูฟ ลุ้นประตูตีเสมอแต่ว่า โดนสกัดมาได้ครับแล้วโอ้โห แอนโทนีก็สกิดให้บรูโน่ เฟร์นันเดสเร็วได้ดีครับก่อนที่จะ แทงลูกนี้ เซเมโด ไม่ได้เช็คล้ำหน้าตามคู่เซนเตอร์นะครับพยายามจะวิ่งตามกานาโชมา
แล้วก็จบเกมนะครับที่โอลด์แทฟฟอร์ดครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านเอาชนะวูฟไปได้ครับ2-0